อัปเดตวิธีเติมเงิน G-Wallet สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หลังครม.อนุมัติเพิ่มอีก 1,500 บาท รวมเป็นเงิน 4,500 บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จากกรณีที่ครม.ได้อนุมัติวงเงินสนับสนุน 4 มาตรการของรัฐ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ล่าสุดครม.อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยประชาชนได้รับสิทธิสนับสนุนค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าและบริการทั่วไปรวมทั้งสามารถซื้ออาหาร และเครื่องดื่มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ร้อยละ 50 ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวันนะคะ อีกจำนวน 1,500 บาทต่อคน โดยสนับสนุนเพิ่มในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 64 รวมวงเงินทั้งสิ้น 4,500 บาทตลอดโครงการ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หากลงทะเบียนสำเร็จ ก็จะได้รับการโอนเงินรอบเดียวผ่านแอปเป๋าตังเป็นจำนวนเงิน 4,500 บาท ซึ่งขั้นตอนการเติมเงินมี 3 วิธีด้วยกันดังนี้นะคะ 1 คือการเติมเงินผ่านแอปธนาคาร 2 การเติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ 3 การเติมเงินผ่านตู้ ATM ทีนี้นะคะเรามาดูวิธีการเติมเงินผ่านแอปธนาคารว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ ขั้นแรกนะคะให้ไปที่ 1 เลือกเมนูเติมเงิน 2 เลือกเติมเงิน G-Wallet 3 ระบุหมายเลข G-Wallet ID 15 หลัก 4 ระบุจำนวนเงินและกดปุ่มถัดไป 5 ตรวจสอบข้อมูลและกดปุ่มยืนยัน 6 กดปุ่มเสร็จสิ้นทำรายการสำเร็จนะคะ การเติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์นะคะ มีวิธีการดังนี้คือ 1. เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet 2. คลิกเลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน 3. เลือกเมนู QR พร้อมเพย์ 4. กดบันทึกรูป QR พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์มือถือ 5. เปิดแอปธนาคารที่มีเพื่อเติมเงินโดยเลือกเมนูสแกนหรือสแกนจ่าย 6. เลือกกดปุ่มที่รูปภาพ เลือก QR พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ในมือถือ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการและทำการเติมเงินปกติ 3. การเติมเงินผ่านตู้ ATM นะคะ ซึ่งสามารถเติมเงินผ่านตู้ ATM ได้หลายธนาคาร ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ การเติมเงินผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยก็จะมีหน้าจอสองแบบก็คือหน้าจอใหม่กับหน้าจอเก่านะคะ ทีนี้เรามาดูแบบหน้าจอใหม่กันก่อนเลยนะคะ 1. ตรวจสอบข้อมูล 2. เลือกเติมเงิน 3. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 4. เลือกประเภทบัญชี 5. ระบุหมายเลข G-Wallet ID 15 หลักและจำนวนเงิน 6. เลือกเติมเงิน เลือกตกลงเพื่อยืนยันรายการนะคะสำหรับหน้าจอเก่าก็คือ 1. ตรวจสอบข้อมูล 2. เลือกเติมเงินสมัครบริการพร้อมเพย์ 3. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 4. เลือกประเภทบัญชี 5. ระบุหมายเลข G-Wallet ID 15 หลักและจำนวนเงิน 6. เลือกตกลงเพื่อยืนยันรายการนะคะ การเติมเงิน G-Wallet โครงการคนละครึ่งเฟส 3 มี 3 วิธีด้วยกันคือการเติมเงินผ่านแอปธนาคาร เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ แล้วก็การเติมเงินผ่านตู้ ATM ซึ่งจะมีแบบหน้าจอใหม่และหน้าจอเก่านะคะ โดยเพื่อนๆที่สะดวกสามารถเติมได้ทุกวิธีนะคะ ซึ่งสะดวกวิธีไหนก็เติมวิธีนั้นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ